โอ้ ข้าวต้มกินเบิดจักกีบละแม่มื้อนี้
มันก็หลายอยู่แล้วเนาะ
บ่ เออ มื้อนี้เพิ่นไปสอนกุ้งเด้อพุ่นน่ะตำใส่มะกอกบู๊ย ปูพองกินบ่ได้เผ็ดว่าซั่น นี่เด้แนวกินปูพอง อันเด้อแนวกินปูพอง ปิ้งปลา อันนี้หยัง แกงอ่อมหนูพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แกงกระปู แกงร่วมมิตรค่ะพ่อแม่พี่น้อง แจ่วบองนั่นเลย มาค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ
นำพักอยู่ พักก็ได้ อัน ถ้าจะไปเอาพักกะนะตะไก่ไม่ได้ไป
แม่จะกองเขามัน
มันเยอะแล้วบ่อุ่นเบิด
อ่ะ
เหนียวไปเลย กินบ่ได้
นั่นพี่โพพ่อเราบอก
เหนียวบ่แล้ว
แล้วพ่อเราโพ พ่อแล้ว มาเด้อสุขุสุคนเลย
กินมันเบิด
อุ่นพ่อซ้ำกินกับพ่อแล้ว เป็น
เอาไม้มัน
เป็นข้าวเย็นแล้วมันเหนียว โอ้ยเป็นตาแซ่บไปตำกุ้งย่าผ้ามากค่ะทุกคน เบิ่งมาใกล้ๆนี่ค่ะนี่
ไม้
เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะทุกคนมาค่ะ
กระเจียวยังตำหืออันนั้นมันต้มเนาะ เผ็ดเลย ก็เหลือกินหน่อยสิล่ะ อันนี้เอาหมูฮะ
พี่โพแล้วคืออิ่มเร็วค่ะไม่กินไม่เบิดนะทุกคน
กินข้าวต้ม
มันอิ่มข้าวต้ม ก็ชีกี่คนน่ะ กินไม่ได้ตำกุ้งมันไอ
นะไม่ให้กิน เอาอะไร
บ่
มันก็กินหลายเนาะ
กินเพราะซ้ำซีมเนาะ
มันยากเลยกุ้ง เลาะหวยฮะ
อืม
ไม่ได้อยู่ห่างจากกุ้งไม่ได้
อืม
อยากเต้นตรงเรื่องตรงเรื่อง
อากาศยามใดสิใหญ่เนาะจะได้กินกับตำกุ้ง มื้อนี้เอามุ่นไก่ลงแล้ว สงสัยสิงามแล้วมัน แซ่บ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 มาเด้อ
ลาบปลา คนเลยก็มาตลอดเดี๋ยวมันจะ มาคนกำลังกินอยู่กับแกงกระปู
มันใบเบี้ยเอาไปขอกินมื้ออื่นก็ได้
มาได้
ไปตู้ไว้ มื้ออื่นเขาไปกินกับเขาว มะกล้วยก็หวานหวานกินแล้ว ข้าวต้ม
มันก็ไปหูมาตลอด
อืม
มันหลาย
แล้วหูหนวกบ่แม่หรือว่าจังได
ตาแล้ว
ตาแล้ว
แจ้ง
ตาบอดแจ้ง แล้วมาเฮือนไผ
ไปที่นั่น สะพาย
บ่ไปเฮือนน้าสาวไผ อืม
มาคือ พี่โน่ก็ ไปสั่งตำหง
อืม
เขาไอ้นั่ง อย่างนั้นละปีนะต้มปลา
อืม ไปสู้คนกินบ่
กินอยู่นั่นน่ะ
อืมอืม
กินแล้วก็มา
อืม
แล้วมันเจ้าเขาก็นั่งอะไรคือสมคือหยัง
อืม
แก้วกับก้าแก้ลงไป
อืม แกปลาแก้วลงไป อืมอืม
อ่า เขาอินนกข้านเขาบอกทำไมมามาเพิ่น
อืม
โอ้หมักแตงทันดิ แตงละมา
ไม่เป็นหยัง
เอามากินกับป่น
เอามาใส่มาแปลง
นี่ตีนั่งหน่อยมันก็เอาผัวไปอยู่น้ำผัว
ปิ้งปลาคอเขาเนี่ย ทำไมพี่นางเอ้ย มาค่ะทุกคนมาค่ะ
นั่น แม่งอันนั้นเสียมัน
แปะป้าแซ่บหลายนะปิ้งปลานี่ก็ได้ค่ะ
ปลาคอใหญ่
มาเด้อมาเด้อ แซ่บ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  ย่าพากินขนาด กินเป็นน้ำเบาเป็นน้ำค่ะมื้อนี้ อ้ายเพิ่นมาหาพ่อแม่พี่น้อง อ้ายกกอ้ายโก้เพิ่นมาหามันก็เลยเว้าปันป้าอรฟังค่ะ ป้าอรก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ